เรื่องเล่าข้างสนาม ศึกวอลเลย์บอลนักเรียนระยองปะทะปราจีนบุรี หนึ่ง เปิดฉากการแข่งขัน บรรยากาศก่อนเกม เสียงนกหวีด เสียงเชียร์ และเสียงลูกวอลเลย์บอลกระทบพื้นดังกึกก้องไปทั่วสนามแข่งขันโรงเรียนปารีน ราชอำรุงราษฎร์ นี่คือบรรยากาศสดๆขององค์การแข่งขัน กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ รอบคัดเลือกตัวแทนเขตสอง ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างสองทีมแกร่ง จังหวัดระยองจากโรงเรียนวังจันทร์วิทยาในชุดสีน้ำเงิน ปะทะกับจังหวัดปราจีนบุรีในชุดสีแดง นักกีฬาทั้งสองทีมกำลังวอร์มร่างกายอยู่ข้างสนาม แต่ละคนมีแววตามุ่งมั่นและพร้อมที่จะลงไปสู้กันอย่างเต็มที่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังจากกองเชียร์ที่มาให้กำลังใจเพื่อนๆของตัวเอง และในไม่ช้าเสียงสัญญาณเรียกนักกีฬาก็ดังขึ้น เป็นการบอกว่าการต่อสู้ในเซตแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว สอง เซตที่หนึ่ง เกมแห่งการชิงไหวชิงพริบ เซตแรกเปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือด ทั้งสองทีมต่างชิงจังหวะทำคะแนนกันอย่างไม่มีใครยอมใคร เกมดำเนินไปอย่างสูสีจนกระทั่งช่วงกลางเซต ที่ทีมระยองเริ่มจับจังหวะของตัวเองได้และค่อยๆทำคะแนนทิ้งห่างออกไป ภาพรวมการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง ช่วงคะแนน ไฮไลท์สำคัญ สี่ต่อสี่ เกมเริ่มต้นอย่างสูสีทั้งสองทีมผลัดกันทำคะแนน โชว์ทั้งเกมรุกและเกมรับที่เหนียวแน่น สิบต่อเจ็ด ระยองนำ ระยองเริ่มตั้งเกมได้ และทำคะแนนนำจนปราจีนบุรีต้องขอเวลานอกเพื่อเบรกเกมและปรับแผนการเล่น ยี่สิบต่อสิบสาม ระยองนำ ระยองทำคะแนนทิ้งห่างต่อเนื่อง โดยมีลูกตบอันเป็นเอกลักษณ์ของ พี่เซน เบอร์เก้า เป็นอาวุธสำคัญในการเจาะเกมรับของปราจีนบุรี ในที่สุด ทีมจังหวัดระยองก็สามารถปิดเซตแรกไปได้ก่อนด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ขึ้นนำไป หนึ่งต่อศูนย์ เซต คำถามสำคัญคือ ปราจีนบุรีจะกลับมาแก้เกมในเซตต่อไปได้อย่างไร สาม เซตที่สอง ระยองโชว์ฟอร์มเหนือชั้น เข้าสู่เซตที่สองดูเหมือนว่าระยองจะยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ พวกเขาเปิดเกมมาอย่างร้อนแรงและคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมด เซตนี้เริ่มต้นอย่างสวยงามด้วยลูกเสิร์ฟเอสจากพี่ผู้กัน เบอร์ สิบห้า ที่ปลุกขวัญและกำลังใจให้ทีมตั้งแต่แต้มแรก จากนั้นโมเมนตัมก็ไหลมาทางระยองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อมีการส่งตัวสำรองอย่าง การ์ตูน เบอร์ สิบหก ลงสนาม ซึ่งเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โชว์ฟอร์มการเสิร์ฟที่เฉียบขาดและต่อเนื่อง ทำคะแนนให้ระยองไหลไปยาวๆจนนำห่างที่สกอร์ สิบเจ็ดต่อหก บีบให้ปราจีนบุรีต้องขอเวลานอกอีกครั้ง นอกจากเกมเสิร์ฟแล้ว เกมรุกของระยองยังอันตรายรอบด้าน ทั้งลูกตบหนักๆของพี่ฟองเบียร์และพี่เหนือ รวมถึงลูกตบ ไหลหลัง ที่คมกริบของพี่เซ็น เบอร์ เก้า ซึ่งเป็นอาวุธเด็ดที่สร้างปัญหาให้เกมรับของปราจีนบุรีตลอดทั้งเซต ด้วยฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ทำให้ทีมระยองสามารถเอาชนะในเซตที่ สอง ไปได้อย่างขาดลอยด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อเจ็ด และต้องการอีกเพียงเซตเดียวเท่านั้นเพื่อปิดแมตช์นี้ สี่ เซตที่ สาม บทสรุปของเกม ในเซตตัดสิน แม้ปราจีนบุรีจะพยายามฮึดสู้อย่างเต็มที่ แต่ระยองก็ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม และคุมเกมไว้ได้จนจบการแข่งขัน ลำดับเหตุการณ์สำคัญในเซตที่ สาม เหตุการณ์ไม่คาดฝัน เกมต้องหยุดชะงักไปชั่วขณะ เนื่องจากเกิดเหตุ เสามีปัญหา ซึ่งต้องใช้เวลาในการแก้ไข ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งขององค์การแข่งขันกีฬานักเรียนที่อาจมีเรื่องราวไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ เกมดำเนินต่อ หลังจากการแข่งขันกลับมาดำเนินต่อ ระยองยังคงเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่า โดยเฉพาะการเสิร์ฟของพี่ผู้กัน เบอร์ สิบห้า ที่กลับมาทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง พาทีมนำห่างไปที่ สิบห้าต่อเจ็ด การปิดแมตช์ ระยองยังคงเดินหน้าทำคะแนนอย่างไม่หยุดยั้ง จนขยับหนีไปไกลถึง ยี่สิบสี่ต่อสิบสอง และในที่สุดก็สามารถเก็บคะแนนสุดท้าย คว้าชัยชนะในเซตนี้ไปได้ ทีมระยองปิดเซตที่ สาม ไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ส่งผลให้จบการแข่งขันในทันที ห้า ปิดเกม สรุปผลและหัวใจของชัยชนะ ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการ จังหวัดระยองเอาชนะจังหวัดปราจีนบุรีไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง คว้าชัยชนะในนัดนี้ไปครองได้อย่างงดงาม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระยองโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้มาจาก เกมเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยม การเสิร์ฟที่หนักหน่วงและแน่นอนของผู้เล่นอย่าง พี่ผู้กันและการ์ตูน สามารถทำลายเกมรับของปราจีนบุรีได้อย่างเด็ดขาด ส่งผลให้การรับบอลแรกของปราจีนบุรีมีปัญหาอย่างเห็นได้ชัด ดังที่เห็นจากการรับบอลที่ล้นและไม่เข้าจุดหลายครั้ง สิ่งนี้เปิดโอกาสให้ระยองตั้งเกมรุกกลับได้อย่างง่ายดายและทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง ทีมเวิร์คที่ลงตัว การประสานงานกันในเกมรุกทำได้อย่างไหลลื่น โดยเฉพาะลูกตบ ไหลหลัง ของพี่เซนที่เฉียบคม และการเข้าทำที่ดุดันของพี่ฟองเบียร์และพี่เหนือ การแก้เกมของตัวสำรอง การเปลี่ยนตัวผู้เล่นอย่างการ์ตูน เบอร์ สิบหก และผักบุ้ง เบอร์ หนึ่ง สามารถลงมาสร้างความแตกต่างและยกระดับการเล่นของทีมได้อย่างเห็นได้ชัด ขอชื่นชมนักกีฬาทั้งสองทีมที่สู้กันอย่างเต็มที่ และได้สร้างสรรค์เกมการแข่งขันที่สนุกสนาน สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพและหัวใจของนักสู้ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่แท้จริงของกีฬาวอลเลย์บอลระดับนักเรียน